จริงๆ น้ำหนักไม่ได้เยอะมากเลยนะคะคุณหมอแต่มันเป็นลงหน้าค่ะหน้าก็เลยดูแบบใหญ่ ถ้าหนูไม่ยิ้มอะจะกลายเป็นมีอายุขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อายุยังไม่เยอะแต่ว่าทำไมหน้ามันยวบยวบย้อยย้อยหลวมหลวมๆผิวมันไม่แน่นกระชับอะค่ะ คือตลอดเวลาที่ทำมาค่ะ ก็ทำเป็นเครื่อง maintain มาตลอดทุก สาม เดือนเลยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะคะ
ตัวเครื่องเนี่ยก็ดีนะคะ แต่มันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แต่มันเป็นการกระตุ้นปุ๊บ มีการบาดเจ็บปั๊บ ร่างกายมีการซ่อมแซม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราซ่อมแซมระยะเวลามันก็จะอยู่ในช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ผลจึงอยู่ได้ประมาณ สองสาม เดือน เราถึงต้องไปทำซ้ำใหม่ ผิวหลวมเนี่ยเราสามารถจะแก้ปัญหาได้ด้วยการใช้เรื่องของการสร้างคอลลาเจนเข้ามา แต่เพื่อให้เกิดการสร้างคอลลาเจนระยะยาวเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมใหม่ เรียกว่า Mesh bio lifting เป็นการวาง Mesh เข้าไปใต้ผิวนะคะ ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายของคอลลาเจนขึ้นมา เพราะฉะนั้นคอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้นก็จะมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถจัดกรอบพยุงผิวให้ได้รูปขึ้น หน้าก็จะดูแน่นขึ้น ที่สำคัญตัว Mesh เนี่ยยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ในระยะยาว อยู่ได้เป็นปีค่ะ